สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะวันนี้แม่วีก็จะมาพาคุณผู้ชมนะคะมาดูคุณนายตื่นสายของแม่วีกระถางนี้นะคะ ซึ่งคุณนายตื่นสายของแม่วีกระถางนี้นะคะ จะเป็นเหลืองๆส้มๆแบบนี้นะคะนี่เลยมดแมลงนะคะคุณผู้ชมเต็มเลยค่ะตรงใต้โคนต้นนะคะนี่เต็มเลยค่ะมดแมลงต่างๆนะคะแล้วก็ลำต้นของเขาก็นี่เหลืองนะคะไม่สวยงามนะคะ มดแมลงนะคะรบกวนมากมายเลยค่ะทำให้คุณนายตื่นสายของแม่วีนะคะ นี่เลยมดแมลง ถ้ามารบกวนแล้วนะคะก็จะเกิดเป็นเพี้ยนะคะนี่เลย สำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะมาบำรุงคุณนายตื่นสายนะคะ พร้อมปรับสภาพดินนะคะเพิ่มให้ดินร่วนซุยเลยนะคะสำหรับวิธีนี้นะคะก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะบำรุงลำต้นบำรุงดินบำรุง ไล่มดไล่แมลงได้ด้วยนะคะแม่วีจะใช้เป็นนี่เลยค่ะ กาแฟนะคะกาแฟดำนะคะ ซึ่งกาแฟก็จะมีรสขมนะคะไล่มดไล่แมลงได้นะคะซึ่งพวกศัตรูพืชนะคะจะไม่ชอบนะคะ แล้วก็บำรุงดินด้วยค่ะปรับสภาพดินให้ดินของเราร่วนซุยดีนะคะและพร้อม บำรุงต้นไม้ของเราด้วยค่ะให้โตเร็วแข็งแรงนะคะ แม่วีก็จะใช้เป็นกาแฟเลยค่ะ อันนี้เลยกาแฟนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะต่อนะคะนี่เลย1กระถางเลยค่ะโรยไปเลยค่ะนี่เลยค่ะคุณผู้ชม แม่วีก็จะโรยไปเลยนะคะ โรยกาแฟค่ะรอบๆเลยค่ะ รอบๆเลยนะ โรยไปเลยนะคะรอบๆเลยนะคะ ไล่มดไล่แมลงบำรุงดินนะคะบำรุงต้นไม้ของเราให้ แข็งแรงนะคะ โรยรอบๆเลยค่ะ แล้วคุณผู้ชมก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะปล่อยไว้แบบนี้เลยนะคะถ้าเราจะรดน้ำอีกทีนะคะปุ๋ยของเรานะคะปุ๋ยกาแฟนะคะก็จะบำรุงต้นไม้ของเราไปในตัวเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำปุ๋ยสูตรนี้นะคะปุ๋ยกาแฟนะคะไปบำรุงคุณนายตื่นสายนะคะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับต้นไม้นะคะแล้วก็ปรับสภาพดินนะคะแล้วก็ไล่มดไล่แมลงนะคะนี่เลยค่ะ และสำหรับสูตรนี้นะคะก็จะใช้บำรุงอาทิตย์ละ1 ครั้งเลยนะคะ คุณนายตื่นสายของแม่วีก็จะได้ ใบไม่เหี่ยวเฉานะคะใบเขียวใบงามนะคะออกดอกเร็วออกดอกเยอะๆนะคะ